สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากลับมาอยู่กันใน Minecraft Neptune SMP นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณเสือครับ
ใช่ครับ
ก่อนจะไปรับชมนะครับฝากติดตามช่องด้วยนะครับผลงานของเราก็ช่องผมนะครับ Beemmyz 4ลงคลิปนี้ลงที่ช่องหลักนะครับ Beemmyz 4แล้วก็ช่องคุณเสืออะไรครับ ตามชื่อบนหัวเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวแปะไว้ให้แล้วกันเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
โอเคไม่ดวงอาทิตย์กลมมากเลยข้างหลัง นะ เดี๋ยววันนี้เราจะไป Nether กันนะครับ
เออวะ
นะสำหรับของผมยังไม่ได้ไปนะคนอื่นเขาไปกันแล้ว แต่จริงๆแบบแอบไปส่องคนอื่นด้วยนะไม่รู้ว่า
<laughs>
achievement มันจะติดปะนะโอ้โหดูคนเรา ดูชุดเขาดี
อะไร
เกินไป วึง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 อย่างเงี้ยเสียงน่ารำคาญจัง ไว้ตรงนี้แล้วกัน
ใช่ไหม โอ้มีสายลุงด้วยวะ
เออใช่มีเหมือนกันแสดงว่า shader เดียวกันประตูไง
อะไรเนี่ย
ใหญ่ขนาดนี้เลยวะ มาทำแค่นี้ก่อนเปลือง
คุณรวย obsidian เหรอครับ
ไม่รู้ดิประตูมันจะทุเรศทุเรศหน่อย
แปลกๆนะ
แต่ยังไงวะ
<laughs> มันดูสี่เหลี่ยมอะมันดูอ้วนอะประตูมันไม่สูงอะ
เออประตูมันอ้วน เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ part ที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะไป
โอเคครับ
ผมว่าจะโผล่กลางลาวาไปเนี่ย
เดี๋ยวตาย ไม่รู้อะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ โอ้โห
ริมเลย
โอ้
ที่เล่นริมลาวาเลย
น่ากลัวจัด เออเออเฮ้ยเฮ้ย คุณเดินมาตรงนี้ระวังด้วยนะแม่ง มันมีหลุมด้วย
กัน เหรอพูดดิรออะไร
เฮ้ย
เข้าประตูก่อน
เฮ้ย
ฮะเฮ้ยอะไรวะ
วัตถุดิบ
ฮะ เก็บดิ รอเล่นล่ะ ตอนนี้เราอยู่วายเท่าไหร่เนี่ยเราต้องจดพิกัดประตูไว้ด้วย Ender แมว Ender เหมียว
เออเฮ้ยอย่าเดินมาดิ
โอเค
ได้มาสองอันอะ
ตอนนี้เราอยู่พิกัด
<laughs> โอ้โหแสงสีส้มมากเลย
ตรงนี้นะครับ3 -310 ใน Nether แล้วก็ 55จำง่ายมากเลย
โอ้โห ลงเดินเดินลงมาฝั่งนี้เดินลงมาฝั่งนี้แล้วมาดูใต้บ้านเอง
เหรอแป๊บนึงนะ
<laughs> เดินลงมาฝั่งนี้เดินลงมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อู้
<laughs> ไม่ไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
พื้นเป็นรู สักครู่เดี๋ยวผมกั้นก่อน อันตรายว่ะ <laughs> กั้นก่อนตรงนี้
มันมาร้องอะไรใกล้ๆหูแล้ววะ โอ้โหเสียงคีย์บอร์ดเขาแบบเข้าฉ่ำมาก
ชัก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 กดเล่นเลยเลยวะ
<laughs> โอ้โหเฮ้ย-200กับ30 พิกัดบ้านเรามันเท่าไหร่วะ
นั่นดิ ใกล้ๆกันแหละ
เฮ้ยคออยู่61ไม่วายบ้านเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าความสูงประตูคุณมันอยู่ต่ำอะเราไม่ไปอยู่แบบ76อะ
76อันนี้เท่าไหร่ปะอันนี้60กว่า ไม่ต้องใช้คำว่าประตูอยู่สูงสิใช่ไหม
เนี่ย
ประตูมันอยู่สูงเกิน
ใช่
ทำไมมันแต่ละที่ไม่เท่ากันวะ เนาะ
เดี๋ยวเปิดเครื่องคิดเลขก่อนแป๊บนึง
ภูมิประเทศน่าจะต่างกันเลย
<laughs> ไม่จะเอาพิกัดบ้านตัวเองไง
เอเลย
280ต้องเดินไปฝั่งนี้ครับ
โอเคครับ
บ้านผมต้องเดินไปฝั่งนี้ แล้วก็ เราจำไม่ได้ว่าอีกแกนอุ้ยเสียงสลามอยู่นี่
แมกมาคิว
<laughs> คิว
มาส่งถึงที่
กับลบ1,400ป่ะเอ้ยกับ4,400
ไปไหนแล้ววะ
หาร8 175
What the What the เสือ
เฮ้ยเนี่ย ไปฝั่งนี้แล้วเฉียงขวาคุณจะไปเจอบ้านผมครับ
อะไร
แต่เดี๋ยวค่อยมาครับเดี๋ยวผมต้องขุดมา
เราไปโซนข้างหลังนี้เปล่า เฮ้ยโซแซงวอลเล่เลยนะ <laughs> ตายแล้วดูทรง ผมลองใช้
มัน
เดาดูนะ เราไปทางนี้ไหมซ้าย เผื่อจะเจอปราสาท
ได้ครับ
มันจะมีให้เราไหม
ได้ครับ
เหววะข้างหน้า ยังไงเดี๋ยว
<laughs>
อ้อมได้ไหมอ้อมไปทางเมื่อกี้ เฮ้ยแก๊ส
ไปด้านฝั่งด้านซ้าย
ยิงให้กูหน่อยดิ โอ้โห จะบ้า
มันวาร์ปอ่ะ เฮ้ยเอา return to sender สิ
ก็นี่แหละทำอยู่นะเดี๋ยวดูดิ อุ้ยเกือบโดน น้อง ทำไมทำอย่างนี้
อ้าว
เฮ้ย
ตายแล้ว
ได้ไอ้นั่นป่ะ ตกลงทะเลลาวา
มาตกลงลาวาดิ โอ้ยทำไมตรงนี้หมูมันเยอะจังวะ <laughs> คุณไปไหนละ
นั่นดิ
มาอยู่นี่
อ่ะมาทางนี้
เออวาร์ปวาร์ป
เห็นผมวาร์ปได้ปะ
อือหือวาร์ป ใช่ครับเป็น
วาร์ปช่ำ
Enderman ไปแล้ว
คุณเจอปราสาทบ้างยังแถวนี้
ปราสาท ผม มาแค่นิดเดียวอะ
Nether Fortress อะ แล้วก็ขึ้นเจอเลยเหรอ
มาผมไม่เจอแถวบ้านผมเจอเอ้ย เอ้ยตรงนั้นมีทางต่อยาวคือทางใครวะ
ไหน
ด้านหน้าตรงเนี้ย
เฮ้ยมึงเห็นประตู Nether ป่ะ
ด้านขวา ประตูเราหรือเปล่าไม่น่าใช่นะ
เปิด ไม่ ประตูเข้าไปดูดิประตูใคร ระวังตกลาวานะเว้ย เฮ้ย
มันมีคนต่อทางตรงเนี้ย
เฮ้ยของซูจิหรือพี่เว็บเข้าไปดูป่ะ
เอ้ย เอ้ยไม่รู้อ่ะประตูใครอ่ะ
ใช่มีคนมาก่อนหน้านี้ ใกล้หรือเปล่าไม่รู้
เราไปดูก่อนไหมบ้านใคร ไปดูก่อนได้ไหม
น่าจะตาเว็บป่ะ
ไม่รู้อะเว้ยประตูทางเข้าเขามีดีๆเราไม่ทำ
อุ้ย เกือบล่วง
เดี๋ยวเราไปดูกันแป๊บหนึ่งบ้านใคร
อยู่ในเกาะป่ะลองเข้าไปดู คุ้นๆนะเพราะอันนี้ผมมาเช็ค แบบคนเล่นตอนแรก
โอ้ ใช่อยู่ในเกาะ
อยู่
ไม้เบิร์ดอะ
อยู่ในเกาะบ้านชูจิ
เออ
โอเคป่ะเรากลับดีกว่า
เออไม่หน้ามือตะ
ไม่เข้าประตูมาเข้าประตูมา
ไม่ อ๋อใช่บ้านเก่าน้องใช่
กลับเข้ามา กลับเข้ามาก่อน
โอ้โหแล้วน้องดูน้องทำแบบ ประตูโคตรจะ safe
Save ดิ เราก็หวาดเสียวเหมือนกันนะ ถ้าไม่เจอนะปิด
<laughs> มาเราขุดออกทางไม่
shader ได้ไหมไม่ได้เลย กลับมาทางเดิมเลย จะไปหาปราสาทเว้ยเพราะว่าเราจะไปฟาร์มของ เดินกลับมาก่อน เราไปทางซ้ายไหมทางปราสาท
เราไปฝั่งนู้นปะ
อุ้ย
โอ้ย
โดดลงเลย อยู่ทำไมล่ะ
มันตามคุณนะมันไม่ได้ตามผม
ใช่ มันตามผมได้ไง ประเด็น
<laughs>
อุ๊ย หาย
มาขอ Return to Sender หน่อย โอ้โหตรงนี้มีหลุมว่ะ
โอ้โห ดูไอร้อนดิดูไอร้อนดิ
<laughs> ใช่ไหม
ความร้อนจาก
ไปเราไปเถอะ
particle ไอร้อนนรก
ไปไหนอะเอ้ยเรามาจากฝั่งไหนเรามาจากฝั่งนี้ใช่ไหม
ฝั่ง ฝั่งนั้นใช่ก็ทำเสาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไม่เห็น โอเค ก็ต้องไปซ้ายป่ะ ป่าแดงเลยเหรอ จริงๆได้ทำธนูไหม
เราทำมา เป็น Infinity โอ้โหสีโคตรแสบตา
เออ ไงเดียว
สวัสดีหนู
ไปไงวะ ต่อขึ้นมาเลย ตามผมมา
ยิงแก๊สอยู่ ที่ไม่รู้จะโดนตอนไหน
อ่าฮะ
<laughs> อ๋อไม่ยิงมันละ
ไม่เห็นเจอปราสาทเลยเว้ย ก็ต้องขุดไปไหม
เอาไปไหนละ
เนี่ย
ว้าตัวอะไรอะ
ต่อขึ้นมาไง ไอ้นั่นไงไอ้ที่ยงทองไง
ตกใจหมด <laughs> โอ้โห
ลูกมันยังไม่ตี
มันร้องมันเดินมาแล้วมันร้องใส่อะ <laughs> ตกใจหมดเลย
อ๋อ ผมขุดเอาเลเวลก่อนตอนนี้
เฮ้ยตรงนี้ทำเลยสวยมากเลย แต่คงไม่มีใครสร้างบ้านใน Nether หรอกมั้ง
นั่นแหละใครเขาจะสร้าง
เฮ้ย บีม
ว่า
เราเจอแบดมินไอไม่ใช่เขาเรียกอะไรไอปราสาทหมูอะ
เลส เบด ปราสาทดำเหรอ อยู่ไหน
ใช่ตรงนี้อะ
ต่อขึ้นไปข้างบนเหรอ
ใช่มาลบ300กับลบ77
ไม่ที่ขึ้นไปข้างบนตรงไหนเมื่อกี้ป่ะที่เป็นเสาสูงๆป่ะ
ใช่ใช่เสาดำ
แป๊บนึง ได้
เดี๋ยวเดินไปหาเราจะบุกปราสาทมันไหม
โอ้โหดูชุดเกราะผมก่อนจะบุกได้ไง
<laughs> เอ้ยไม่เราไปขโมยของเราไปดูดของเราไม่ได้ไปตีมอน <laughs> มา
ไม่เดี๋ยวนะ
เฮ้ยน้อง อ่ะโดดหลบด้วย ตรงเนี้ย เนี่ยคุณเห็นตรงนี้ไหม
นะ นี่เหรอ เอาจริงดิจะเข้าจริงดิ
ใช่
เราไปหาปราสาทนั้นก่อนไหม Nether ปราสาทนี้ไว้ก่อน
อ่าได้เพราะงั้นพิกัดนี้คือ-300กับ-73เจ็บไว้จำไว้นะครับ <laughs> อยู่เฮ้ยอยู่ตรงข้ามบ้านมึงเลย
ตายแล้ว โอ้โหเอ้ย
<laughs> เฮ้ยยิงมาทำไม
ตายเลยนะครับ
เนี่ยบ้านมึงอยู่ตรงเนี้ย
เออติดกันเลยนี่หว่า
<laughs> เนี่ยบ้านคุณอยู่ตรงเนี้ย
ต่อมาตรงนี้ก็ถึงแล้วจะอ้อมไหมวะ เฮ้ยคุณ อยากได้ชุมไรปะ
<laughs> ไม่ครับผม
เราจะไปต่อตรงนี้เหรอ
เฮ้ยอย่ายิงมานะ
มันกลัวแสงปะมันมีแสงไอ้ฟ้าๆปะ
อืมมันจะยิงผมมาดิ
ไปกันต่อ ตอนขากลับนี่แหละมันจะบันเทิง
แป๊บหนึ่งมันมีเสียง
ถ้าคุณไม่ต่อทางดีๆ ไปทางไหนเนี่ยข้างหน้าเหรอ
อ๋อ บีมหลัง
อุ้ย
อ้าวมันเล็งผมนี่หว่า
สะดุ้งเลย
<laughs> มันเล็งผมนี่หว่า
สะดุ้งนิดนึง เดี๋ยวทำท็อตก่อน อ้าวถ่านเราไปไหนหมดวะ มันก็ ร้อนเกิน
โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ไบโอมสีแดงจัดเลย
เอ้ยเจอแล้วด้านหน้า
ไหน ฮะ
เนี่ย
ทำไมมองไม่เห็นวะ
มันมีเสาตรงเนี้ย
ไหนนะ
มันแดงๆอ่ะดิมันเป็นเงาอะ
มองไม่เห็น
ตามมาตามมา
เดี๋ยวต่อทางกลับดีๆหน่อยดิ นี่เหรอเอาไม่ใช่
เดินตามดีๆนะครับ
ไหนเสาไหนวะ นี่มันใช่เหรอวะ มันมองไม่เห็นมันมืดมากเลย มืดเหรอวะสว่างจะตายอยู่แล้ว
<laughs> นี่ไง ปราสาท เอะ คุณไปไหนแล้วคุณหายไปแล้วอ๋ออยู่นี่
ลงมาครับกำลังมา
นี่ไงด้านหน้าคุณจะเห็นเลย
เดี๋ยวพึ่งนะ
คุณสามารถเดินลงข้ามลาวาไปได้
ตายดิครับ <laughs> เฮ้ยมันมีแค่นี้เหรอ
ถ้าเราอ้อม
อย่าบังกล้องผมดิเฮ้ย
คิดว่ามันน่าจะอยู่ข้างใน ขอโทษครับเฮ้ยหมู
เออมันถ่ายภาพไม่ได้วะ
สวัสดีครับ
ค่อนข้างแคบเลย จะเข้าไปไงวะ ก็ต้องต่อไปทางนั้นอ่ะไปตรง soul sand ตรงนั้นก่อน ไป ต่อไปตรง soul sand นั้นก่อน
ผมรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยกับทรัพย์สินเท่าไหร่
มันก็ดูข้างหน้าดิไบโอมดำๆอ่ะ
<laughs>
ไบโอมนั่นแหละไม่ปลอดภัยสุด
อ๋อ
เราจะต่อตรงไปหาตรงนั้นเลยเหรอใช่ไหม
ใช่ไหม เออ
ต่อไปตรงแดงๆไหมแล้วค่อยต่อทางขึ้น เป็นตัว L อะ ลองไหม
<laughs> เรา save ชีวิตดีกว่า
แล้วมันจะถึงไหมล่ะไม่ต่ออย่างนั้น
เอ้ย save ทรัพย์สินดีกว่า
ไม่ต่ออย่างนั้นจะไปถึงไหมล่ะ
ไม่
เอาบล็อกมาเยอะด้วยนะประเด็น
มา
ต่อให้มันหมดแล้ว
ไปฝั่งนี้ต่อไปฝั่งนี้เอา
ตรงไหนบล็อกหมดแล้ววะ
ไปฝั่งนี้เอา
คุณมีบล็อกธรรมดาอีกปะ เอาบล็อกนั้นต่อเลยเหรอ
ผมใช้สลับเอาครับ
สแลบต่อบล็อกบนมันก็เกิดดิ
มันประหยัดกว่า ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ไบโอมไอ้นี่
เอางั้นจริงดิ
อ่ะคุณต่ออีกฝั่งหนึ่งให้ผมหน่อยครับ
อ๋อช่วยต่อนะ
ทำเป็นสองทาง
แน่ใจนะว่าจะไม่ตาย
ขยายกว้างๆ
วิ
What <laughs>
ฮอตทัวริส
เอ้าแล้ววิมีแก๊สตรงนั้นด้วยแล้วมัน
ครบทุก biome เลยเหรอ ผมยังไม่ได้ไปเหยียบ biome ไอ้ ที่เท่าเลย เข้าทาง
เอ้ยแล้วไม่แก๊สมันเดินถอยหลังอย่างนั้นวะ
มันไม่เห็นหรอวะ เฮ้ยถ้ามันยิงมาเราวิ่งเลยนะ
ไม่รู้
เต็มตัวได้เลย เป็นตัววิ่งเลยตอนเนี้ย
<laughs>
นี่เสียงคล้ายๆเอ็นเขาทอด เห็ดหมูตาสีขาว
โอเค <laughs> ใช่มันตาสีขาว
ขี้ขลาดตาขาวอ๋อไม่ใช่
แต่เรา
คนละอย่างกัน
โหมันตีมามันเราตีมันไปแล้วมันแบบ
ไม่น่าขี้ขลาดนะ
มาตะลุมบอลเลยนะ มานี่มานี่ตรงนี้มีทางลง อ่ะ
อ้าว
โอ้โหแสบตาเวอร์
เคลียร์ skeleton ก่อนไหม อยากปิด shader มากเลย
คุณมีทอสไหมครับ
มีดิครับเอาถึงแล้วเหรอ
ผมก็อยากปิดเหมือนกัน
เจอไอ้
แต่ไม่ได้เดี๋ยวไม่สวย
wither skeleton ป่าวะ อ้าวเพิ่งได้ แล้วตอนแรกที่ผมไม่ได้ Beneath to Creeper แสดงว่า เป็นเพราะว่าเราไป spectate ดูเขาหรือเปล่าก็เลยไม่ได้
อ้าว
แต่ว่าก็เพิ่งมาจริงๆนะอันนี้เพิ่งมาจริง เพิ่งมาถ่ายคนอื่นเห็นคนอื่นเขาเล่นมั้งผมมาส่องๆดูมันก็เลยติดไปด้วยไง
อู้มีกอง มีทองตรงนี้ก็มีกอง
มาช่วยกูก่อนไหมอ๋อไม่ต้องนะ
มีทอง <laughs>
อ้าวกล่องเปล่า
ไม่มีทอสอะลืมเอาทอสมาเราเก็บไปแล้ว ไม่ได้เอาทอสมา
ตัน
ตันครับ เราต้องหาทางลงอะ
ใช่ครับ ใช่ลงไปหาเขาอะ แล้วมึงไม่เก็บไปให้หมดแล้ว
นิดเดียวก็พอเพราะว่าเอามาถือเฉย
แล้วมึงไม่เก็บไปให้หมดแล้ว
ๆเฮ้ย
อะไรอีก
อ้าไม่เอาไอ้ตัวนี้ เจ๊เอ๋
เดี๋ยวมีโต๊ะค้าป่ะ ไม่มีด้วย เราจะทำอันนี้เอาทองมา
เราเอาไม้มานะ
ไม่ทันแล้ว
เอาไม้มานะ
คาบแล้ว
ครับผมเก็บ Nether Wart ไปก่อนนะครับ โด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 
อุ้ย กดผิดมือมันลั่น โอเค แล้วก็ทำคอร์สให้หมดเลยไป เหลือไว้ทำไม
โอ้เสียงขุด soul sand หลอนมากเลย
หลอนดิ เหลือเลยล่ะ ของเต็มตัวเลยนี่ ทำไงดีวะ
ตู้เย็นมันร้อง
อะไรคือตู้เย็นมันร้องวะ
<laughs> ไม่ตู้เย็นไอ้นี่มันทำงาน
ดังชอบอย่างเงี้ย
เราต้องปิดก่อน
ดังคลิกหนึ่งทีอะ
ไม่งั้นเสียงเข้าแน่ๆเลย
อ๋อ soul sand ตรงนี้ เราก็ว่าเขาพูดถึง soul sand ตรงไหน
ตรงนี้ มีอะไรไหม
ไม่มีครับแต่มีปัญหา
สวัสดีครับหมู
ก็มาดิวะ <laughs> อย่างนี้เหรอ ทิ้งอะไรได้บ้างเนี่ย
โอ้ ไม่มีอะไรเลยอะ <laughs> ไม่มันอันเล็กจังวะ
ทิ้งอะไรได้บ้าง ทิ้งเนื้อดิบไปเลย จริงๆ soul sand เก็บข้างนอกก็ได้นะ เสือ มันอยู่ไหน
ไม่เข้าไปข้างหลังวะฮะ
มันอยู่ไหน
ข้างหลังคุณครับ อ้าว
อ๋อเขากำลังเดินตามลงมาอยู่
ทางนี้ไปไหนต่อ
สู้ๆนะครับ ตันว่ะไม่ต้องตามมา ทางตัน รอผมด้วย
ไม่มีอะไรเลย
อันนี้ก็ตันปะ ได้ยินเสียง
<laughs> เฮ้ย เจออยู่ข้างบนอะ Wither Skeleton
ใช่ผมก็ได้ยินเสียง โอ้โหอันนี้ออกไป ถ่ายรูปตรงนี้หน่อย อย่าลืมเก็บภาพปกนะเว้ย หวาดเสียวอะไม่ใช่แม่งร่วงมาใส่หัว <laughs> เฮ้ยเพชร เจอเพชรเฉยซึ่งจริงๆผมเจอไปแล้วนะ ก็ไม่ได้อะไรมาก นี่ขนาดไม่ได้อะไรมากเลย เสือ ไปไหนแล้ววะ เฮลโล หรือเปล่า
ครับผม มาเล่นกับ Wither Skeleton แถวนี้
ตันอย่าไป
คุณ รูดของแล้วคุณไม่เก็บกอง
เอาละ กระโดดลงไปข้างหน้า
สวัสดีครับ <laughs> ตายดี
เหลืออะไรล่ะ
โดนย่างสด อู้ตรงนี้ยานะครับ
กันเลยครับ ตรงไหนมีของอีกป่ะ
เอาไม้กันด้วยนะ <laughs> เอ้ย น้องมันขี่หลังกัน
หมดแล้วป่ะ หมดแล้วป่ะแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายภาพ Nether ตอนแรกป่ะหรือถ่ายแล้ว
เดี๋ยวค่อยถ่าย
แถวนี้มันไม่มีกรงหรอวะกรงเบสอะ เจอ ป่ะ
โอ้แบบ
ไม่คุณเจอกรงเบสบ้างไหม เจอกรงเบสไหม
ว่าไงครับ กงเบสไม่เจอเลย
เจอเลยแล้วมันเกิดได้ไงวะ
เอ่อ ตรง action อะตอนคุณพูดมันไม่มีเสียงอะไรเลย
ไม่ผมดับป่ะ อ้าวไม่ได้เลื่อนลำโพงเปล่า
อ้าวเสียงหายก็ไม่เป็นไรนะครับ
อ้าวชิปแล้ว งานเข้าอะไรอย่างนี้นั้น
<laughs>
ของผมก็ขึ้นนะปกติ
ไม่รู้มันต้องไปเช็คดูก่อน
เนี่ย มันยังขึ้นอยู่เลยเนี่ย
มันมีแต่เสียงพูดอะแต่ว่าเสียงเกียร์มันไม่มีอะ
อ๋อเสียงเกมไม่ได้ติ๊กเปล่า ไม่ได้ทำเกาะมาวะ
เอ้ยเดี๋ยวนะไมค์ผมมันเลือกเป็น System Default อะคงไม่ไปจับเอาอย่างอื่นเนาะ
ไม่หัวกล้อง
เฮ้ยนั่นไง
อะไรอ่ะ กงเหรอ
กล่องสเปา
เฮ้ยถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งวางอะไรอย่าเพิ่งเข้าไป
ใช่
ถ่ายรูปถ่ายรูป คุณได้ปกยัง ผมขอเก็บปก
อันนี้เสาอะไรเนี่ย
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารหยุด
อ๋อ
ถ่ายเลย
โอเค คุณปักท็อตสิ เกิดทำไมครับ
อันแน่อยากให้ผมรู้เลยยิ้มอย่างเงี้ย
<laughs>
ข้างบนไปสู่นรกจริงๆที่นี่มันก็นรกอยู่แล้วนี่หว่า
ขนาดเราอยู่แล้วไหม
อะไรวะน่ะ
โอ้โห
โหไปอมเท่าฐานภูเขาไฟ แล้วซอลเดลต้า
อืม
ไปอมขี้เถ้า ข้างหน้าตรงนี้ไปไหนได้
เจอคุณแล้ว ตันครับ
ตีดีดิ้งลาวาข้างหน้า แล้วตรงเนี้ย ตันปะ เหลืออะไรล่ะ
มันไม่ใช่ลาวา มันคือโกโก้ร้อน
โอนตีนนะ โกโก้ร้อนอร่อยเลย เจอตังครับ เอ้ยขอตังครับ เดี๋ยวเล่นเองแล้ว
เป่าตัง
เฟลเลย
<laughs>
เนี่ยกลับมาฟาร์มอะไรนี่ก่อนเดี๋ยวเรา cut part ก่อนนะอันนี้ได้30กว่านาทีแล้วโอเคคุณเสือเดี๋ยวเรา
โอเค
ให้สำหรับ episode นี้นะครับเดี๋ยวเราจบกันไปเพียงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ฝากผลงาน
ใช่แล้ว
ติดตามผลงานของ
<laughs>
neptune SMP ด้วยครับลงมาดิ ก็
ฝากติดตามผลงานของจูน SMP เสียงคุณมันสะดุดอ่ะ
ฝากผลงานคุณเสือด้วยนะครับ neptune อะไรดูหน่อย
<laughs>
ฝากผลงาน
เออ
ฝากติดตามผลงาน Neptune SMP พวกเราด้วยนะครับช่อง BMC นะครับแล้วก็ช่อง อะไรครับ
ครับ
toramaru นะครับโอเค
ไม่ใช่ชื่อเอ้ย toramaru เออไม่ใช่ไม่ใช่แกมันนานแล้ว
โอเคเดี๋ยวหลังจากที่เราลงปิดคลิปเดี๋ยวผมฟาร์มอันนี้กันแป๊บหนึ่งแล้วค่อยไปสำรวจปราสาทเมื่อกี้ basement เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้ปราสาทดำๆอ่ะ ถ้าตายก็บันเทิงครับ
ก็เป็นเมนละ
โอเคครับแล้วเจอกันใน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบา
ใช่ครับ
ย